ว้าวไข่พะโล้เหรอ อามอยากกินอยู่พอดีเลยอ่ะ
ดีจังเลยทำอาหารที่อามอยากกิน
โหยของชอบเลยอ่ะวันนี้จะกินสักสองจาน
ได้ค่ะ มานั่งกินข้าวกัน
อืม รสชาติเดียวกับที่แม่ทำเลยอ่ะคิดถึงแม่เลย
คิดถึงแม่เหรอ ไว้เดี๋ยวเราทำกับข้าวแล้วก็ไปทำบุญให้แม่กันนะ
ครับ
เอออาม แล้ววันนี้อามจะให้พึ่งทำข้าวกล่องให้ไหม
ไม่ต้องก็ได้ครับวันนี้ว่าจะไปกินข้าวที่ร้านบางนา ไว้ตอนเย็นกลับมากินข้าวด้วยกันนะ
โอเคค่ะได้เลย
กะเพราหมู
กะเพราหมูกรอบครับ
นี่ใจตรงกันหรือว่านัดกันมาเนี่ย
พวกเราตั้งใจมากินหมูกรอบโดยเฉพาะเลยนะครับวันนี้
ใช่ค่ะ ของหนูพิเศษเลยนะคะเจ๊
แต่วันนี้หมูกรอบหมดแล้วว่า
เอ้า
โหเจ๊ทำไมทำงี้อ่ะใจร้ายมาก
มาช้าไปนิดเดียวเองอ่ะขอโทษทีนะ
งั้นพรุ่งนี้พวกเราจองไว้เลยครับ3ที่
พรุ่งนี้ก็ยังไม่ได้หรอกจ้ะเจ๊ยังไม่ได้ไปซื้อหมูมาทำหมูกรอบเลยเป็นอาทิตย์หน้าได้ไหม
เซ็งเลยอ่ะเอางั้นเปลี่ยนก็ได้ครับเอาเป็นกะเพราหมูสับละกัน
งั้นผมเอาซุกี้หมูครับ
อืมฉันเอาด้วยที่หนึ่งค่ะ
ได้จ้ะรอแป๊บหนึ่งนะ
รู้งี้นะจะให้เมียทำข้าวกล่องมาให้ดีกว่า
อิจฉาแกว่ามีแฟนทำกับข้าวให้กินทุกวัน
แล้วแกไม่หาแฟนบ้างเหรอหานจะได้มีแฟนทำกับข้าวให้กินทุกวัน
โอ้จะหาจากไหนอ่ะเออแต่ถ้าได้แบบพึ่งก็ดีนะจะได้กินอาหารอร่อยๆทุกวัน
แกก็ลองขอบางนาเป็นแฟนดิ
จะบ้าหรือไง
ลองดูลองดู ขอบคุณครับ
กินเยอะๆเลยนะ พึ่งใส่ไว้ให้เต็มเลย
เมนูอะไรนะวันนี้
รอลุ้นตอนเที่ยงเอาก็แล้วกัน
โอเคครับ
เอออาม ชวนเพื่อนมากินข้าวที่บ้านบ้างสิ
ให้ชวนปีใหม่กับหาเหรอ
อืม อามไม่ได้พาเพื่อนมากินข้าวที่บ้านนานแล้วนี่ พามาสิเพิ่งอยากเจอเพื่อนอามอ่ะ
ได้ได้ให้มาวันไหนกันดีอ่ะ วันเสาร์ดีไหม
อืม หลังเลิกงานก็ได้นะ เพิ่งเลิกงานก่อนเดี๋ยวกลับมาเตรียมให้ เผื่อวันเสาร์เพิ่งไม่ว่างอ่ะ
งั้นขอถามมันก่อนละกันช่วงนี้ก็เลิกงานกันช้าด้วยใกล้สิ้นเดือนละ
โอเค งั้นก็เอาที่สะดวกนะ
อืมงั้นงานไปทำงานก่อนนะ
หวังว่าจะชอบข้าวกล่องวันนี้นะ
เฮ้ยข้าวกะเพราหมูกรอบไข่ดาวไม่สุก
อ้าวอามได้กินหมูกรอบแล้วเหรอ
เอ้าซื้อจากไหนอ่ะร้านบางนาไม่มีไม่ใช่เหรอ
เออ นั่นสิ ซื้อมาเองแล้วจะตกใจทำไม
ก็นี่ข้าวกล่องของพึ่งทำให้ฉันไม่ได้ซื้อมา
นี่เมียแกทำหมูกรอบไม่กินเลยเนี่ย
แล้วเพิ่งรู้ได้ไงวะว่าฉันอยากกินหมูกรอบ
ไม่ใช่ว่าแกไปพูดให้เมียได้ยินว่าอยากกินเหรอ
ไม่นะฉันยังไม่ได้พูดเลย
บังเอิญละมั้ง ถ้าแกไม่ได้พูดว่าแกอยากกิน เขาจะทำหมูกรอบให้แกกินทำไม
ก็พึ่งอ่ะเขารู้ใจฉันที่สุดดูดิไม่ต้องบอกเลยว่าฉันอยากกินอะไร
แหมทำเป็นอวดเมียนะแกอ่ะ
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่พึ่งทำอาหารให้ฉันกิน อยากจะเข้ามานั่งอยู่ในใจฉันเลยบางวันก็ได้เป็นมื้อเช้าบางทีตอนเย็นนะก็ได้กินของที่อยากกินอีก
จ้า งั้นก็กินให้หมดละกัน หารส่วนเราอ่ะไม่มีข้าวกล่องแบบเขาก็สั่งข้าวกินแล้วกันเนาะ
อืม เอยอาม ฉันกับปีใหม่จะไปกินข้าวข้างล่างอ่ะ แกจะเอาข้าวกล่องลงไปกินด้วยไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันนั่งกินตรงนี้แหละ
อืมแล้วแกอยากกินอะไรเพิ่มไหม
เอาเป็นชานมไข่มุกแล้วกัน
ได้จ้าป้าหาร อร่อยเนาะอร่อยปะ
เอยอามร้านชานมไข่มุกปิดว่ะเลยไม่ได้ซื้อมา
โหเสียดายว่าจะเอามาล้างปากซะหน่อย
อ่ะกินนี่ไหมล้างปากได้
อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยใช่ปะกินอีกดิ
อืมนี่ถ้าได้ชานมด้วยนะฟินเลยอ่ะ เออใช่เพิ่งให้มาชวนไปกินข้าวที่บ้านอ่ะเอาเป็นเย็นวันไหนดี
ถ้าตอนเย็นหลังเลิกงานฉันไม่ว่างว่ะ เป็นเย็นวันเสาร์ได้ไหม
อืมถ้าเป็นเย็นวันเสาร์ได้อยู่นะถ้าหลังเลิกงานไม่สะดวกอ่ะ
อืมงั้นเดี๋ยวฉันลองถามพึ่งดูก่อนนะ เฮ้ยพึ่งบอกว่าได้
อืม โอเคตามนั้น ฉันคิดถึงพึ่งพอดีอ่ะ อยากกินกับข้าวฝีมือพึ่ง
พึ่งนี่อลัวกับชานมไข่มุกของใครอ่ะ
ก็ของอามไง อยากกินไม่ใช่เหรอ
รู้ใจกันอีกแล้ว
กินของหวานก่อนเหรอ ไม่รอกินข้าวก่อนล่ะ
ไม่เป็นไรในท้องยังใส่ได้อีกเยอะ เพื่อนน่าจะมากันแล้วอ่ะเดี๋ยวออกไปรับเองนะ
พึ่งวันนี้ฉันขอฝากท้องวันหนึ่งนะ
ได้ค่ะ ทำกับข้าวเสร็จพอดีเลย อามเดี๋ยวไปช่วยพึ่งยกหน่อยนะ
เออแล้วเพิ่งทำอะไรอ่ะวันเนี้ยอามยังไม่รู้เลย
มีผัดพริกแกงปลาหมึก ต้มจืดตำลึงแล้วก็กุ้ยช่ายทอด
นี่มันเมนูที่ฉันคุยกับพวกแกป่ะว่าอยากกินอ่ะ
โอ้ยฉันจำไม่ได้หรอก ก็แกอยากกินซะทุกอย่างขนาดนี้
ตอนอยู่ออฟฟิศนะอามันกินเยอะกว่าเพื่อนเลยนะพึ่ง
อยู่ที่บ้านก็กินเยอะค่ะ เดี๋ยวรออาหารแป๊บนึงนะ อามไปช่วยยกหน่อย ไป
หานแกว่าเพิ่งรู้ใจอามจริงๆหรือว่าอามมันชอบกินทุกอย่างเลยวะ
ไม่รู้สิ แต่ที่รู้ๆนะ พึ่งเขาทำกับข้าวอร่อย แม่สีเรือนสุด
ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันเก็บเองก็ได้
ๆ ไม่ดีกว่าครับ เดี๋ยวผมกับปีใหม่ล้างให้เอง
ไป
เดี๋ยวเพิ่งไปบ้านแม่ต่อใช่ไหมอามคงไม่ได้ไปนะน่าจะอยู่กับเพื่อนต่อ
อืมไม่เป็นไร อยู่กับเพื่อนไปเถอะ พึ่งน่าจะค้างบ้านแม่ต่อด้วยนะ
งั้นวันนี้อามขอดื่มกับเพื่อนได้ไหมครับ
ได้สิ แต่ถ้าดึกไปอ่ะให้เพื่อนนอนที่นี่ก็ได้นะ ยังไงพึ่งก็ไม่ได้กลับมานอนนี่อยู่แล้ว
โอเคครับขอบคุณนะครับพึ่ง
งั้นเดี๋ยวพึ่งไปอาบน้ำไปบ้านแม่ก่อนนะ อามก็อยู่กับเพื่อนๆไป
ก็ พอแล้วแกฉันไม่ไหวแล้วอ่ะ เดี๋ยวกลับบ้านละ
จะกลับจริงเหรอปีใหม่ ไม่นอนค้างที่นี่อ่ะ
โอ้ไม่เอาอ่ะฉันอยากกลับไปนอนที่บ้านมากกว่าไปก่อนนะ บ๊ายบาย
แกได้สี่ภรรยาเนี่ยไอ้อาร์ม ผู้ชายอย่างแกนี่โคตรโชคดีเลย
ฉันบอกแล้วว่าพึ่งอ่ะรู้ใจฉันที่สุด จน
เอาตื่นแล้วเหรอ ไปล้างหน้าแปรงฟันไป ฉันสั่งหอยทอดมาให้ละ เย็นๆอ่ะเดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกด้วยกัน เออส่วนชาไทยอ่ะฉันสั่งมาให้แล้วรอมาส่ง
แกรู้ได้ยังไงว่าฉันอยากกินหอยทอดก๋วยเตี๋ยวน้ำตกแล้วก็ชาไทย
ไอ้อาร์มฉันรู้แล้วนะความลับของเมียแก
หมายความว่าไง นี่จะบอกนะว่าแกแอบลับหลังฉันอะ
เฮ้ยบ้าเหรอ
ก็มีแค่เมียฉันที่รู้ว่าฉันอยากกินอะไรแล้วแกรู้ได้ยังไงว่าอาหาร
ก็เมื่อคืนแก
เมื่อคืนแกทำอะไรนี่อย่าบอกนะว่าแกแอบไปนอนกับเมียฉัน
นี่แกยังไม่หายเมาเหรอเมื่อคืนฉันก็นอนกับแกฉันจะไปนอนกับพึ่งได้ไงวะ
ฉันไม่เชื่อหรอกแกเคยพูดนี่ว่าชอบเมียฉัน
เออ แต่ถ้าได้แบบพึ่งก็ดีนะ จะได้กินอาหารอร่อยๆทุกวัน โอเคตามนั้น ฉันคิดถึงพึ่งพอดีอ่ะ อยากกินกับข้าวฝีมือพึ่ง
เออใช่ฉันพูดแต่ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้นนะเว้ย
แล้วแกรู้ได้ยังไงว่าวันนี้ฉันอยากกินอะไรอ่ะ
แกก็ฟังฉันก่อนดิเมื่อคืนอ่ะแกนอนละเมอ
ป้าเส้นเล็กไม่งอก พิเศษนะ น้ำตกครับ เนื้อด้วย น้องชาไทยไม่ใส่มุกนะ เพิ่มวิปครีมด้วย
อ๋อ นี่สินะความลับเมียแกที่แท้ก็ชอบละเมอเป็นของกินนี่เอง
อยากกินหอยทอดจัง
แหมหอยทอดอยากกินหลายอย่างเชียวนะแกเนี่ย
ฉันเนี่ยนะนอนละเมอ เพิ่งไม่เคยเห็นบอกฉันเลย
แล้วฉันจะโกหกแกทำไมถ้าแกไม่เชื่อก็ลองถามเมียแกดูถ้าเมียแกกลับมา ไว้คุยกับเมียให้รู้เรื่องแล้วค่อยมาคุยกับฉันฉันกลับละ
พึ่ง วันนี้ซื้ออะไรมาบ้างอะแล้วรู้ไหมว่าอันอยากกินอะไร
ไม่รู้สิ ก็เมื่อคืนไม่ได้นอนกับอามอ่ะก็เลยไม่รู้ว่าอยากกินอะไร แต่ซื้อมาหลายอย่างเลยนะ แล้วนี่เพื่อนกลับหมดแล้วเหรอ
เดี๋ยวเอาเรื่องอามก่อน หมายความว่าไงที่พึ่งไม่รู้เพราะไม่ได้นอนด้วย
ก็เพิ่งไม่ได้ยินอามนอนละเมอไง
นอนละเมอ อามนอนละเมอว่าอะไร
นี่ไม่รู้ตัวเลยล่ะสิ
อืม หอมจังเลยครับแม่ ดีใจจังได้กินพะโล้ของแม่อีก แม่ขอเพิ่มข้าวหน่อยครับ
นั่นแหละ ครั้งแรกที่อามนอนละเมอเป็นเรื่องของกิน
นี่อามนอนละเมอจริงเหรอไม่ได้โกหกกันใช่ปะ
ไม่ได้โกหก ไม่งั้นเพิ่งจะรู้ได้ไงว่าอามอยากกินอะไร
วันนี้มีหมูกรอบเหรอครับ
ละเมออีกแล้วเหรอ
กะเพราหมูกรอบจานหนึ่งครับ
อาม ได้ค่ะกะเพราหมูกรอบจานหนึ่งและเอาไข่ดาวด้วยไหม
ไข่ดาวไม่สุก
อืมไข่ดาวไม่สุกแล้วเอาอะไรอีกไหม งั้นพรุ่งนี้ตื่นไปซื้อกะเพราหมูกรอบให้อามไปกินที่ทำงานดีกว่า ทำเองคงไม่ทัน วันนี้รับอะไรดีคะ
อืม
สงสัยวันนี้จะไม่หิวข้าว
โอ้ยพี่ใหม่ฉันขออีกชิ้นดิ
ปีใหม่เหรอ เอาอะไรอีกอะอาม
ขนมอาลัว อร่อยอ่
รอบนี้ละเมอเป็นชื่อขนมซะด้วย
ชาไข่มุกด้วย
ชานมไข่มุก ได้จ้ะ แล้วอ้ออะไรอีกไหมจ๊ะ โอเค แค่นี้
ชอบผัดพริกแกงจานหนึ่ง
จดออเดอร์ก่อน ขนมอาลัวหนึ่ง ชานมไข่มุกหนึ่ง แล้วก็ปลาหมึกผัดพริกแกง เอาอะไรเพิ่มอีกไหมคะ งั้นเดี๋ยวเพิ่มกุ้ยช่ายทอดให้ อันเนี้ยอยากกินเอง
กุ้ยช่ายทอดด้วย
แหม อยากกินเหมือนกันเลยนะ โอเค กุ้ยช่ายทอด
โอ้ เนี่ยนอนละเมอขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่สิ ที่พึ่งไม่ได้บอกอ่ะ เพราะกลัวอามจะไม่นอนละเมออีก ที่นี้พึ่งก็ไม่รู้แล้วว่าอามอะอยากกินอะไร
เอ้า อามก็นึกว่าเพิ่งรู้ใจ
<laughs> ไม่รู้หรอก อามอะกินเก่งมาก อยากกินไปซะทุกอย่าง
รู้สึกผิดกับหานเลยอ่ะหานบอกว่าอามนอนละเมอแต่อามไม่เชื่อมัน
อามอะนอนละเมอจริงๆนะ แล้วเมื่อคืนละเมอให้เพื่อนฟังว่าอะไรล่ะ
อามไม่รู้หรอกว่าอามละเมอว่าอะไรอ่ะแต่เมื่อเช้าหานซื้อหอยทอดให้อามกินด้วย
เพื่อนอามนี่น่ารักนะเนี่ย รู้ว่าอยากกินอะไรก็หามาให้ แล้ววันนี้อยากกินอะไรจ๊ะ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกได้ไหม
มีอีกไหม
เอากะเพราหมูกรอบครับ
เอากะเพราหมูกรอบค่ะ
ผมก็กะเพราหมูกรอบครับ
ของฉันด้วยจานหนึ่งค่ะ
ได้เลยค่ะรอแป๊บหนึ่งนะ
ฉันขอโทษนะหานฉันนอนละเมอจริงด้วย
เออ ฉันไม่โกรธหรอก แกคงจะห่วงเมียแกด้วยอ่ะ
หืม มีอะไรมากกว่าที่เพิ่งเล่าเหรอ ห่วงเมีย
ก็ไออาร์มันคิดว่าผมไปคุยกับพึ่งนะสิ เลยรู้ว่ามันอยากกินหอยทอด
ขอโทษนะเดี๋ยวมื้อนี้ฉันเลี้ยงเอง
เออแล้วทำไมวันนี้แกถึงชวนพึ่งมาด้วยล่ะ ปกติพึ่งทำกับข้าวเองก็อร่อยอยู่แล้วนี่
ก็เมื่อคืนอามเขาละเมอว่าบางนาหมูกรอบจานหนึ่ง ก็เลยคิดว่าอยากกินมากก็เลยมากินด้วย
ดีนะที่ละเมอเป็นชื่อบางนา ถ้าเป็นชื่อผู้หญิงคนอื่นนะชะตาขาดแน่แก
ไม่มีทางหรอกฉันรักเมียคนเดียว
<laughs> ทำเป็นพูด